หลายคนก็ถามถามสวัสดีจ้าพี่น้อง หลายคนก็ถามว่าแม่น้อยกิน เอ่อยาปลูกผมได้ผลบ่ได้ค่ะนี่เห็นบ่มันกำลังขึ้นใหม่เห็นบ่นี่ นี่เบิ่งนี่ เนี่ย กินแบบใดยี่ห้อใดเดี๋ยวแม่น้อยพามาเบิ่ง โอ้ย ต้องเปิดไฟหม้องนี้ก่อนมันจั่งสิแจ้งเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะผมมันเกิดใหม่ เนี่ย นี่เห็นบ่ ดก นะ เลือเร่อเปิดเซอนี่ค่ะ ผู้ใดก็ถามว่ากินตัวใดตัวใดมีขายบ่เมืองไทยเมืองไทยบ่มีค่ะ นี่ค่ะ จุ่มนี่แฮ่งกำลังขึ้นเป็นปึกเลยนี่ น้ำหมูนี่แม่นหมดเลยค่ะกำลังขึ้นใหม่ แม่น้อยก็กินตัวนี้แหละค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นคอลลาเจนอัดเม็ดนะคะ ยี่ห้อกีวีต้านะคะกีวีต้า หลายคนก็ถามว่ากินตัวใดตัวใดแม่น้อยก็ว่าแม่น้อยกินตัวนี้เนาะ แล้วก็ คอลลาเจน คอลลาเจนแบบชงแม่น้อยก็กินตัวนี้ไม่มันมันมันมีขายอยู่ในร้านขายยาค่ะพี่น้อง มีขายในร้านขายยาคันเราไปซื้อในร้านขายยามันแพงถ้าสั่งร้านขายยาแต่สั่งให้ส่งมาบ้านน่ะผัดถูกถูกกว่ากันหลายเลย ตัวนี้ครึ่งครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโล อ่า ร้อยหกสิบแปดโคนก็คิดซะว่า ราคาเต็มมันสิเกือบสองร้อยนะคะ แต่ว่าแม่น้อยเป็นสมาชิกเนาะ แม่น้อยก็เลยได้ ส่วนลดนะคะ ร้อยหกสิบแปดร้อยหกสิบแปดก็อยู่ประมาณห้าหกร้อยบาท หกร้อยบาทหกร้อยบาทตีซะกลมๆเนาะหกร้อยบาท กินจนลืมตั้งแต่แม่น้อยเฮ็ดคลิปพุ่นจนยังบ่หมดเด้นี่ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ ราคาก็สิอยู่ ถ้าซื้อราคาเต็มสิแพง แต่ว่าอันนี้แม่น้อยสั่งส่งมาบ้านมันก็สิ ราคาอยู่ประมาณเอ่อ สามร้อยกว่าบาทค่ะ มื้อนั้นบอกว่าร้อยเม็ดบ่แม่นค่ะเก้าสิบเม็ดนะคะ เก้าสิบเม็ดกินได้สามเดือน เพราะว่ากินวันละเม็ด ปกติเขาให้กินวันละสองเม็ดแต่ว่าแม่น้อยว่ามันแห้ง เขาให้กินได้แต่บ่เกินสองเม็ด อ่าแต่ว่าให้กินครั้งละสองเม็ดได้แห้งดี แต่ว่าแม่น้อยกินลงไปแล้วแม่น้อยว่ามันแห้งโพด ถ้าผู้ใดกินได้ แบบถ้าผู้ใดกินได้กินสองเม็ดต่อวันนะแห้งได้ผลวิธีการกินก็คือ สิกินเช้ากินเที่ยงกินแลงอีหยังก็สร้างแต่ให้กินเวลาเดิม แบบว่ามันสิควบคุมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้สิบำรุงผม เล็บกระดูก ผิวหนังนะคะ ถ้ากินเอ่อสองเม็ดต่อวันก็สิได้เดือนครึ่งเนาะ ก็สิได้เดือนครึ่งสามร้อยกว่าบาท นี่คือราคาที่แม่น้อยเป็นสมาชิกนะคะ ผู้ใดที่อยู่สวีเดน ก็ลองหาเบิง มันได้ผลเห็นบ่คะผมมันโปงสิลอสเลอยู่พี่ สีสลอสเลอยู่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็ได้ผลคือกัน บำรุงผมเล็บผิวหนังกระดูกเอ่อบำรุงผิว ผิวหนังเล็บ เหมือนกันค่ะ เอ่อ แม่น้อยกินทั้งสองอย่างนะคะ แต่ปกติแม่น้อยก็กินตัวนี้อยู่แล้วนะคะ ตอนที่แม่น้อยยังบ่ทันได้ป่วยเป็นเบาหวานแม่น้อยก็กินตัวนี้อยู่แล้วบัดนี้แม่น้อยก็อยากกินแบบผงผสมพร้อมก็เลยเป็นว่า กินเป็นสองอย่างสองตัวเท่านั้นเนาะค่ะ ที่กินอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีตัวนี้ที่สั่งมาใหม่ยังบ่ได้กิน เป็นคนละยี่ห้อสั่งในร้านขายยาคือกัน แต่ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือสำหรับผมและเล็บ ผิวหนัง แต่ว่ามันสิเพิ่มเป็นตัวบำรุงขึ้นมาหลายกว่ากัน แต่แพงกว่ากัน ตัวนี้กระปุกหนึ่งก็แปดร้อยกว่าบาท กระปุกหนึ่งแปดร้อยกว่าบาทในราคาสมาชิก ได้แค่สองร้อยกรัม อันนี้ครึ่งกิโลร้อยกว่า อันนี้ถือกว่าได้กินโดนได้กินหลาย แต่ว่า รักษาเหมือนกันก็คือผมเล็บแต่ว่าตัวนี้จะเพิ่มความงามเพิ่มอีหยังต่างๆเข้ามาอีกหลายเนาะก็เลยลองซื้อมากิน แต่ยังบ่ทันได้กิน เพราะว่าพี่น้องก็ถามว่าแม่น้อยกินอีหยังแน่กินอีหยังแน่ก็นี่แหละจ้ะนี่แหละจ้ะ เนี่ย กีวีต้านี่ บีบีก็กินตัวนี้จ้ะบีบีชอบหลาย แล้วก็แม่น้อยก็สั่งตัวนี้ให้บีบีพร้อมค่ะบีบีมีอยู่สองถุงค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บีบีนะคะ มีอยู่สองถุง นี่ค่ะ มันจะเป็นผงขาวๆ เนี่ย กินวันละช้อน ถุงหนึ่งก็กินจนลืมซาดนี่แม่น้อยกินตั้งเกินสามเดือนแล้วสิสี่เดือนแล้วนี่ ส่วนน้ำตาลแม่น้อยก็กินตัวนี้จ้ะ สั่งมาเผื่อไว้เลยค่ะ สั่งเก็บไว้เลย น้ำตาลนี่มันให้ความหวานแต่บ่บ่มีผลเสียสำหรับคนป่วย ผู้ใดอยากลดความอ้วนกินตัวนี้ดีที่สุดนะคะ อยู่เมืองไทย น่าจะมีค่ะ ไปค้นหาในเว็บ Shopee เด้อ เพราะว่าแม่น้อยให้พี่สาวแม่น้อยซื้อ กินลองเบิ่งอยู่ อ่า มันบ่แม่นหญ้าหวานนะคะหญ้าหวานเนี่ยกินแล้วเลี่ยน ครั้งแรกที่แม่น้อยเริ่มกินนี่ ซื้อมากินสุขภาพนี่ โอ้ กินแล้วเลี่ยนมาก เลี่ยนอย่างแรง บ่แซ่บติดลิ้นอีกต่างหากพอคนไปคนมาแล้วก็ลองกินไปกินมาอยู่ที่ตัวนี้ มันจะเป็นน้ำตาลรสชาติเดียวกันกับน้ำตาลเฮากินทั่วไปเลยค่ะ เม็ดแบบเดียวกันพร้อม แต่ตัวนี้จะศูนย์เปอร์เซ็นต์ทุกอย่างจะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ดังนั้นกินได้แล้วก็ สำหรับคนป่วยคนบ่ป่วยกินได้ กินหวานเท่าไหร่ก็เท่านี้ค่ะศูนย์เปอร์เซ็นต์เนาะนี่คือส่วนสิกิน ส่วนตัวนี้คือยาระบายที่คุณหมอเขาให้มาตอนที่แม่น้อยไป ก่อนที่แม่น้อยสิไปตรวจ ลำไส้นะคะ นี่คือส่วนที่หมอให้ ระบายมาเนาะแล้วมันบ่หมด ตัวนี้ก็ซื้อมายังบ่ลองที่พี่น้องเบิ่งแล้วก็มีผงบักพร้าวค่ะ ผงบักพร้าวนี่ก็กินแน่บ่กินแน่ จากร้านขายยายี่ห้อเดียวกันค่ะ สำหรับคนที่อยากกินผงมะพร้าวผสมกาแฟ ผสมเครื่องดื่ม ผสมชา แล้วก็ ลดหิว ลดหิว อิ่มนานจังซี่นะ เอามาเฮ็ดขนมก็ได้ เอามาผสมกับกาแฟชากินก็ได้นะคะ มันเป็นผงบักพร้าว ที่เขาเจ้ากำลังฮิตกัน แต่เราบ่จำเป็นต้องไปซื้อแพง เพราะว่าตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์ค่ะ เน้นหนักที่ไฟเบอร์เนาะ กากใยอาหาร มันก็จะเป็นผงละเอียดละเอียดแบบนี้จ้ะ นี่ค่ะ หลายๆคนก็ถามกินแบบใดกินหยังแน่ ตัวนี้แทบจะบ่ค่อยกินเลยค่ะ เพราะว่า ลืม เรื่องของเรื่องเวลาส่งก็เอาอันง่ายเขามาส่งตุบตับตุบตับ นี่ก็สิเป็นมุมสุขภาพอีกเหมือนเดิม ตอบคำถามพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัวนี้ซื้อมายังบ่ได้กินค่ะ นี่ค่ะ ที่แม่น้อยซื้อมาสำรองไว้ อันนี้แจวก็อยู่ในมุมสุขภาพคือกัน แจวของชอบ เอ่อ เขาเอิ้นหยังอะ แจวแจวคา นี่ค่ะแม่น้อยซื้อมาตุนไว้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินซี มีในร้านขายยาและก็ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ อันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบแปดสิบบาท แพ็คหนึ่งมีหลายรส ตอนนี้แม่น้อยกินอยู่ที่ รสโคคาโคล่ารสรสโค้กนะคะแม่น้อยกินอยู่รสโค้กนะคะ ตัวนี้กินแล้วเป็นดีท็อกเป็นยาระบายพร้อมนะคะ ผสมกับน้ำลงไปปุ๊บ มันก็จะแตกฟองขึ้นมา กินแล้วสิเย็น ใส่ลงไปในน้ำมันสิเย็นเลยน้ำเปล่าๆน้ำมาจากนี่น้ำมาจากขวดธรรมดานี่มันสิเย็นเหมือนน้ำแช่ตู้เย็นเลยค่ะแล้วจะรสเดียวกันก็โค้กเลย แต่ว่า เป็นวิตเอ่อเป็นวิตามินซีที่กินแล้ว ระบาย ที่จริงมันมีอีกแต่มื้อคืนนี้แม่น้อยให้พ่อใหญ่ไปรสบักอ่ารส รสซีทรูนเนาะบักนาวเหลือง อันนี้ อันนี้รสบักนัดค่ะ รสบักนัดหรือว่ารสสับปะรดนะคะ อันนี้ก็แม่น้อยแกกินแล้ว อันนี้รสบลูเบอร์ค่ะ ยังบ่ได้กิน ส่วนอันนี้จะเป็นสะระแหน่ผสมกับ สะระแหน่ผสมกับมะนาว ส่วนตัวนี้เป็นของพ่อใหญ่ค่ะ เวลาเพิ่นขี้บ่ออกก็คือส้มจ่อยเนาะที่ว่าซื้อมาไว้พ่อใหญ่ล่ะจ้ะถ้ามื้อใดเพิ่นบ่อยากขี้หลายก็เป็นตัวนี้นะคะ กินแล้วก็ขี้ อันนี้ก็คือส่วนของพ่อใหญ่มีอยู่สองอันนำแม่ใหญ่น้อย ตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินซีเหมือนกันค่ะ เป็นวิตามินซีที่ไม่ได้ผสมกลิ่นอะไร เป็นวิตามินวิตามินซีแบบบริสุทธิ์เลยค่ะ ก็ใส่แค่ช้อนเดียว ผสมผสมกับคอลลาเจนค่ะแม่น้อยผสมกับคอลลาเจน กินจนยันตายเครื่องปีก็บ่เบิดจะเบิ่งซอดมันเนี่ยนะ นั่น กระปุกนี่ก็ เท่าใด สามตีซะว่าสี่ร้อยบาท ราคาสมาชิก แม่น้อยซื้อมาไว้สิส่งไปให้บีบีนำค่ะ นี่ แต่ตัวนี้นะแม่ซื้อมาลองก่อน มันแซ่บแล้วแม่สิได้ฮู้ว่ารสใดแล้วแม่สิได้สั่งมาเนาะ นี่ก็ซื้อมาสำรองสิส่งไปให้บีบีค่ะ เพราะว่าของแม่พุ่นอยู่ในถังยาตรงนั้น ยาสุอ่าสำหรับยา ที่สิจัดใส่ใส่ในล็อกแต่ละมื้อเนาะ นี่คือยาที่แม่น้อยกินแต่ละวันนี่ค่ะแม่สิจัดไว้เป็นจั่งซี้แหละค่ะ นี่เตรียมส่งให้บีบี แล้วก็จะสั่งเป็นคอลลาเจนอ่าอ่าคอลลาเจนรักษาเนื้อเยื่อพวกเป็นแผลแล้วก็พวกเกี่ยวกับกระดูก เพราะว่าปังปอนเพิ่นกินแม่น้อยส่งไปกินเที่ยวที่แล้ว กินแล้วได้ผลเพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นรู้สึกมีแฮงคีงเพิ่นบ่ค่อยปวดกระดูก เพิ่นนั่งเพิ่นก็บ่ค่อยปวด แม่ก็เลยสิได้สั่งมาอีก เพราะว่าตอนที่สั่งตัวนี้ปังปอนยังบ่ได้ส่งรูปมาให้แม่เนาะเดี๋ยวแม่ก็สิได้สั่งซุมนี้ไปให้ปังปอนนำตัวใดแซ่บแม่น้อยก็สิได้สั่งแล้วก็จะได้แพ็คส่งนะคะ อาจจะแพ็คส่งหรืออาจจะฝากเขาส่งฝากเขาหิ้วยังบ่แน่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงนี่แหละค่ะคำถามคำถามมาแล้วนี่คือคำตอบนะคะ นี่คือตัวที่กินจริง นี่ค่ะสำหรับตัวนี้กินง่ายแต่ว่าบีบีเพิ่นว่ากินอันนี้มันยัดจับยัดเข้าปากโลดไม่ต้องผสมอ่ะแล้วมึงบอกให้กูซื้อแบบผงมาทำไม แต่แบบผงมันก็ได้ผลไวไงแม่ เออ สรุปแล้วก็สิกินหรือบ่กินบ่กินกูสิขายให้แฟนคลับได้ว่าซั่นเงียบกิ๊บตัวนี้ก็ตัวมาสก์หน้าตัวนี้ก็ตัวปิดแก้ปวด ตัวนี้ก็แผ่นฮ้อน แก้ปวดเม่นปวดหยังหรือว่าออกไปข้างนอกมันหนาวแปะใส่เสื้อได้หมดนะคะ นี่ก็แม่นนะคะ อันก็แผ่นแก้ปวดแอว ปวดหลัง อันนั้นก็เจลแก้ไขแม่น้อยจะซื้อตุนไว้สำหรับมุมสุขภาพที่ใช้บ่อย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวมาสก์หน้านะคะ เป็นตัวมาสก์หน้า มีหลากหลายค่ะ แต่ว่าแม่น้อยสิเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ค่ะแม่น้อยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ส่วนหนึ่งแล้ว เวลามาก็ต้องใส่เย็นๆมันจะได้มีแฮงนี่แหละค่ะ คือมุมสุขภาพนะคะ ตั้งแต่ที่ว่าเป็นเบาหวานมาก็กินแค่ตัวนี้แหละค่ะอย่างอื่นก็บ่ได้กิน ตัวนี้ก็เป็นของพ่อใหญ่สองอัน เพราะว่าแม่น้อยขี้ปกติอยู่แล้วนะคะ แค่กินวิตามินซีตัวนี้เม็ดเดียวก็ขี้ปกติ แต่ว่าพ่อใหญ่แล้วเป็นคนขี้ยาก ตัวนี้เอาเหล้าบ่อยู่ค่ะ ตัววิตามินซีแบบดีท็อกเอาเหล้าบ่อยู่ก็เลยไปลองสมใจแม่เล่า ตามที่แม่น้อยลงคลิปให้เนาะนางชอบนางเลิศแต่ว่านางบ่ได้กินทุกวันหรอกค่ะ อาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งถ้ามื้อใดนางอึดอัดนางขี้บ่ออกอีหลีอะนางสิย่างมาบอกเมียเมียก็สิส่งให้ทันทีนะคะ นี่แหละค่ะ ถามมาตอบไปใช่เลยจ้า